เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนเลาะอีกแล้วนะคะ ทุกคนเลาะตามหมู่บ้านชนบทนะคะ อยู่ที่ฝั่งไทยอันนี้จะอยู่ที่บ้านนาแกนะคะตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินี่น้องตีจะพาทุกคนไปชมอะไรรู้ไหมคะวันนี้จะพาทุกคนไปชมอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้โดยใช้พลังงานน้ำนะคะที่ลงมาจากภูเขาเลยนะคะเพิ่นเอาน้ำเพิ่นเอาท่อใหญ่ๆอะค่ะทุกคนเพิ่นเอาท่อโตลงมาแล้วก็มันไหลลงเป็นห้วยผ่านอ่าเป็นเป็นห้วยแล้วก็มาเป็นผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะคะซึ่งใช้ในเขตชุมชนหรือว่าเขตหมู่บ้านหรือเขตตำบลหรือว่าจะนำใช้เข้ากับการเกษตรนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอันข้างบนนั้นจะเป็นอ่าเพิ่นเรียกว่าจะมีเขื่อนนะคะอยู่ข้างบนภูเขานะคะเขื่อนลำปะทาวก็พูดถึงเขื่อนลำปะทาวนะคะทุกคนก็เป็นเขื่อนใหญ่มากเลยนะคะเขื่อนลำปะทาวหรือว่าเท่าที่น้องตีได้ไปเห็นก็มีจุดท่องเที่ยวแล้วก็เป็นทั้งที่ทำมาหากินหาปูหาปลาบางคนก็พาครอบครัวไปปิกนิกอย่างนี้ค่ะทุกคนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะน้องตีเห็นเพิ่นเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพิ่นจะเอาโต๊ะอะไรมานั่งกินข้าวกินน้ำเป็นเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าเวลาช่วงสงกรานต์เนาะน้ำก็จะไหลไหลแล้วทีนี้เพิ่นก็มาเล่นน้ำกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอู้คนมาเยอะมากเลยนะคะคนมาเยอะมากก็เพิ่งเปิดเท่าที่น้องตีรู้ก็ตั้งแต่เกิดอุทกภัยเรื่องเรียกว่าโรคระบาดเนาะเพิ่นก็ไม่ได้เปิดเพิ่งมาเพิ่งมาเปิดมาเป็นปีแรกเมื่อปีที่ผ่านมานะคะอู้คนเยอะมากแล้วก็ทำเลดีมากเลยนะคะเป็นน้ำที่ไหลแล้วก็คนก็มาเล่นนั่งกินอาหารชมวิวชมบรรยากาศอู้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีพื้นที่รองรับในการจอดรถเข้าไปข้างในจะเป็นน้ำตกสาวน้อยนะคะทุกคนข้างในจะเป็นน้ำตกสาวน้อยหรือว่าเพิ่นเปิดเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เพิ่นไม่ได้เปิดแล้วนะคะตอนนี้เพิ่นปิดอยู่นะคะ
โอเคนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องตีก็มาถึงที่โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่บ้านนาแกนะคะ ทุกคนบ้านนาแกก็อ๋อจะขึ้นกับตำบลนาหนองทุ่มแล้วก็อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่น่าจะเป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่ ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในชุมชนแล้วก็หมู่บ้านแล้วก็เขตตำบลบ้านนาหนองทุ่มหรือว่าน่าจะกระจายไปทั่วนะคะทุกคนเพราะเป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่อยู่เขต จังหวัดชัยภูมิเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะเมื่อตอนปีใหม่ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์เนาะทุกคนอ่ะเพิ่นช่วงนั้นน้องตีเคยเข้าไปข้างในอยู่แต่ว่าเพิ่นจะเปิดอาจจะมีน้ำตกนะคะน้ำตกตกอยู่ตรงนู้นจะเป็นน้ำตกสาวน้อยนะคะทุกคนตอนนั้นน้องตีมารีวิวอยู่นะคะมารีวิวพอดีมีอ่าช่วงหน้าเทศกาลพอดีก่อนปีใหม่ปีใหม่อ่ะละปีใหม่เพิ่นเรียกว่าสงกรานต์เนาะทุกคนเพิ่นจะเปิด เปิดให้เข้าข้างในนะคะเข้าไปตรงนู้นนะคะจะมีอาจจะเป็นน้ำตกสาวน้อยนะคะอยู่ตรงนู้นจะเป็นอีกแหล่งหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่บ้านนาเกนะคะทุกคนตำบลนาหนองทุ่มนะคะอันนี้ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้านะคะหรือว่าเป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่เพิ่นปล่อยน้ำจากข้างบนเป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่เอาน้ำมาจากเขื่อนเขื่อนลำพะทาวนะคะทุกคนข้างบนนู้นนะคะจะมีท่อนะคะทุกคนเห็นไหมคะจะมีท่อนะคะจะมีท่อส่งน้ำลงมาผ่านผ่านจุดนี้นะคะแล้วก็จะมีการผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาส่วนน้ำที่ไหลออกมาที่เพิ่นปล่อยออกมาเนาะจะนำใช้เข้าในการทำการเกษตรนะคะเข้าในการทำการเกษตรอย่างเช่นลงไปที่บ้านนาแกนะคะทุกคนนาแกนาแกจะเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็พืชการเกษตรของพ่อพ่อแม่พี่น้องแถวนี้นะคะน้องตีขับรถผ่านมาก็ช่วงนี้เพื่อนก็น่าเกี่ยวข้าวนะคะน่าเกี่ยวข้าวเพื่อนน่าจะไม่ได้ปล่อยน้ำลงมานะคะช่วงน้องตีพาน้องใจมาตอนนั้นเพื่อนจะปล่อยน้ำนะคะลงมาอาตามคลองชลประทานนี้ก็ผ่านจุดผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้าออกมานะช่วงนี้เพื่อนเกี่ยวข้าวนะคะเพื่อนก็เลยไม่ได้ปล่อยน้ำภาคเกี่ยวข้าวเพื่อนก็ถ้าปล่อยน้ำมาน้ำอาจจะเป็นคลองชลประทานลงไปตามผ่านหมู่บ้านไปนะคะผ่านไร่ผ่านนาผ่านรั้วผ่านสวนอย่างเงี้ยแหละค่ะนี่แหละค่ะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำนะคะแล้วก็อีกหลายๆที่นะคะอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างเช่นถ้าเป็นเขื่อนใหญ่ๆอย่างเช่นเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนจุลพรนะคะที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่จังหวัดส่วนเขื่อนอุบลรัตน์นี่น่าจะอยู่ที่ขอนแก่นเนาะทุกคนส่วนเขื่อนจุลพรน่าจะอยู่ที่ชัยภูมิตรงที่อำเภอโคนสารนู่นนะคะทุกคนจะเป็นจุดเชื่อมต่ออ่าระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะถ้า ถ้าพูดถึงคอนสารนี้ถ้าออกจากคอนสารไปก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าเข้าเขตอำเภอน้ำหนาวนะคะอุ้ยร้อนนะคะทุกคนเดินเดินหาร่มนะคะเดินหาร่มเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นคลองชลประทานนะคะข้างล่างเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องตีให้ดูนะคะนี่เพิ่นจะเป็นคลองส่งน้ำนะคะคลองส่งน้ำที่เพิ่นอ่าส่งน้ำออกมานะคะนะคะตรงนั้นนะคะตรงนั้นก็จะเป็นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าร้อนนะคะเดี๋ยวน้องตีให้ถ่ายภาพตรงคลองให้ดูก่อนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะแต่บางครั้งก็จะมีคนมาเล่นนะคะมีคนมาเล่นนะคะวิวดีมากเลยนะคะข้างบนก็เป็นภูเขาจะเป็นคลองส่งน้ำนะคะ
นี่ก็จะเป็นจุดโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่ว่าใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่ว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะคะทุกคนนะคะแต่ว่าเพื่อนก็แบบมีไอเดียดีนะคะทุกคนก็ขนาดแบบน้ำที่เป็นลำห้วยนะคะน้ำที่เป็นลำห้วยผ่านลงมาไม่ใช่ว่าน้ำเป็นสายใหญ่ๆนะคะน้ำเป็นลำห้วยแต่เพื่อนก็ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะคะไอเดียของเพื่อนเนาะเพื่อนเก่งจริงๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ทั้งบรรยากาศก็ดีวิวก็สวยธรรมชาติก็งดงามนะคะช่วงนี้เนาะทุกคนไปฝนต้นหนาวไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนของอยู่ที่เมืองไทยหรือภาคส่วนไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเหนือไม่ว่าจะเป็นเขตเหนือเขตใต้เขตกลางอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะเรียกว่ายังไงก็ไม่รู้โดยเฉพาะนะคะทุกคนตอนนี้กำลังบอกได้เลยว่าอยู่เขตชัยภูมิก็ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะทุกคนโดยเฉพาะที่ผาหัวนาคนะคะมอหินขาวอย่างเงี้ย
จะเขียนว่าโครงการไฟฟ้าพลังงานน้ำห้วยพระท้าวนะคะการพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะนะคะเป็นที่เขียนอันนี้ข้างบนนู้นนะคะนะคะเห็นไหมคะทุกคนที่มีท่อเนี่ยเดี๋ยวน้องตีจะภาพเข้ามาใกล้ๆนะคะจะเป็นท่อส่งน้ำนะคะท่อส่งน้ำลงมาผ่านตรงนี้นะคะแล้วก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาใช้นะคะนะคะเสียดายวันนี้เพื่อนไม่ได้ปล่อยน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะนะคะภาพวิวก็ดีบรรยากาศก็โอ้โห
นี่คือภาพบรรยากาศและความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่เมืองไทยนะคะป่าไม้เขียวขจีแล้วก็อาหารการอยู่การกินนะคะอุดมสมบูรณ์มากๆยิ่งช่วงหน้านี้หน้าเกี่ยวข้าวอุ้ยยิ่งน่าอิจฉานะคะทุกคนเก็บเกี่ยวข้าวแบบเต็มหมากเต็มมัดเต็มผลและอีกสักพักนึงยังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะตัดอ้อยอู้มีแต่รายได้กับรายได้นะคะทุกคนช่วงนี้นะคะน่าอิจฉามากๆเลยนะคะนะคะก็ใกล้จะจบคลิปกันแล้วนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องตีด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นถนนนะคะเข้ามานี่ไม่มีบ้านคนนะคะมีแต่โรงไฟฟ้านี่นะคะทุกคนไม่มีบ้านคนเลยนะคะจุด หรือว่าจะให้พูดว่าถนนสุดอยู่ตรงนี้นะคะสุดอยู่ตรงนี้ก็คือสุดตรงที่เข้าไปข้างในอ่าก็เรียกว่าข้างในโรงไฟฟ้าแล้วก็จุด ที่สาวน้อยน้ำตกสาวน้อยนะคะเดี๋ยวช่วงสงกรานต์เพื่อนก็น่าจะเปิดให้เข้าเที่ยวแล้วน้องตีจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่ละจุดนี้นะคะดูของน้ำเพื่อน
คนตอนนี้นะคะน้องตีก็คงอาจะนำเสนอคลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคนก็พาทุกคนมา ชมบรรยากาศที่เขื่อนไฟฟ้าอยู่ที่บ้านนาแกนะคะนาแกนาหนองทุ่มนานานาหนองทุ่มหรือเปล่า <laughs> ตีชอบสับสนนะบ้านนาหนองทุ่มกับบ้านเลิงทุ่มนะคะทุกคนถ้าพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะนั่นแหละค่ะก็ตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็จากกันไปด้วยบรรยากาศ บนท้องถนนนะคะทุกคนที่มีคลองชลประทานหรือว่าคลองส่งน้ำอยู่ที่บ้านนาแกนะคะแล้วก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาวิววิวและภาพสวยๆนะคะบ๊ายบายค่ะ